โอ้ กอนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8หน่อนะครับ กอนี้ได้8หน่อนะครับโอ้4ท่อนได้นี่ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผมครับ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ วันนี้นะครับ พาพี่น้องมาดู อ้อยสุพรรณบุรี50นะครับหรือสุพรรณบุรี50นั่นนะครับ อายุเดือนหนึ่งพอดีนะครับที่พี่เล่ปลูกไว้นะครับรอบร้านนี้ได้40กว่าหลุมนะครับ ติดทุกหลุมครับผมครับ นี่นะครับอายุเดือนหนึ่งนะครับ นี่ก็ปลูกผักไว้กินเองนะครับ ผักหนอกครับใบบัวบก สะระแหน่ครับผมครับ แล้วก็ผักกระแง่งครับหอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงค่ำลงมา ผักกระแง่งครับ อันนี้ จันผาครับ กะเพรา
3 เมตร 7 พุ่นเด้อ
ผักกระแง่งครับผักพื้นบ้านจะมี ช่วง พื้นเกี่ยวเขาเนาะครับจะหลาย ดอกผักกระแยงก็เป็นดอกสีม่วงนะครับปนขาวอมขาว นะครับ ดอกเขาพอถ้ามีดอกเขาก็จะมีเม็ดนะฮะมีเม็ดเขาก็จะหล่นลงพื้นแล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมา แต่จริงๆอ่ะ แห้งเด็ดแห้งแตกครับหมายถึงเราเด็ดยอด เด็ดต้นเขาออกไปแล้วเขายังเหลือตออยู่ เขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เอา สิพาพี่น้องมาเบิ่งกัน อ้อยสุพรรณบุรี50อายุเดือนหนึ่ง คือพามาเบิ่งผักกระแง่ง <laughs> ต้นไม้พวกนี้นะฮะ ย้ายออกมาตรงนี้ทำห้องพักให้พี่เล่นะครับ แต่อันนี้เนี่ย สุพรรณบุรี50เพิ่งปลูกทีหลังนะครับอันนี้เพิ่งปลูกทีหลังนะครับ คือเขาอยู่ตรงนี้เขามีแค่ 2-3 ต้น ผมก็เลยย้ายออกมา มารวมกันใส่หลุมนี้ หลุมนู้น นะครับนี่นะครับสุพรรณบุรี50อายุเดือนหนึ่งนะครับก็สูงประมาณ50เซนได้ครับหมายถึงตั้งแต่โคนเขา ถึงยอดนะฮะก็ประมาณ50กว่าเซน ถ้าเหยียดตรงๆก็2 ฟุตนู่นแหละครับ ขึ้นมา 1 2 3 4 4ต้นนะครับ แต่ดูเหมือนข้างล่างเขาจะแทงหน่อขึ้นมานะฮะ พอได้อายุเดือนหนึ่งแล้ว ผมก็จะใช้ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยหมักที่ทำไว้นะฮะมาใส่ นู่นนะฮะผมไปซื้อมานี่ ขี้วัวครับถุงละ35 บาท กองอยู่นู่นก็ 60-70 ลูกนะฮะ BT 50 Pro นี่ก็พยุงไหหลำนะครับ พยุงไหหลำคือผมใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับพยุงไหหลำ นี่พยุงไทยนะครับ พยุงไทย นี่ พยุงไทยนะครับ นี่ก็ อีกหลุมหนึ่งนะครับขึ้นมา5ต้นนะครับ5ต้น แล้วต้นนู้นอ่ะ เขาแทงหน่อขึ้นมาอีกนะครับ แทงหน่อขึ้นมาแล้วครับ อายุครบเดือนหนึ่งแล้วผมก็จะใส่ปุ๋ย ครับใส่ปุ๋ย ก็ พยุงไหหลำครับ เมื่อก่อนเนี่ยผักบุ้งพวกนี้ผมเด็ดไปผัดน้ำมันหอยนะกินก็อิ่มนะครับแค่นี้ แค่จะกินให้อิ่มนะฮะ พยุงไหหลำ พยุงไหหลำครับ ผมพยายามใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นร่มเงาให้ออกซิเจนนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้ลูกหลาน ดูนะครับ ว่านี่แหละ ผมได้ปลูกไว้ให้พวกเขาดูนะฮะในอนาคตนั่นเป็นเรื่องของอนาคตเอาเรื่องวันนี้ดีกว่า โอ้โหหลุมนี้1 2 3 4 5 6ขึ้นมาแล้วนะฮะ6หน่อนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับหลุมนี้6หน่อนะครับ นี่เพิ่งรอยตัดกล้วยออกไปใหม่ๆนะครับตัดกล้วยไปใส่บุญกฐินนะฮะไปร่วมบุญกฐิน หลุมนี้ก็1 2 3 4 5หน่อนะครับ หลุมนู้นได้1 2 3 4 5 6หลุมนู้นได้6หน่อนะครับ คือผมใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ปลูกชิดกัน ใช่ครับปลูกชิดกันปลูกใกล้ต้นกล้วยใช่ครับปลูกใกล้ต้นกล้วย เขาว่ากันว่าปลูกใกล้ต้นกล้วย อ้อยจะสีไม่สวย ผมคิดเอาเองว่า เขา มีประโยชน์นะครับเขามีประโยชน์ เขามีคุณค่านะครับ ขอให้เป็นต้นเป็นลำขึ้นมาเถอะตัดไปทำพันธุ์ก็ได้ นะครับหรือจะกินเองก็ได้ครับผม น้ำอ้อยนี่มีประโยชน์นะครับว่างๆก็จะทำสาระให้พี่น้องดูนะครับ สาระก็มีครับ การกินน้ำอ้อยนี่มีประโยชน์ยังไงโอ้ยนอนนี่ หัก เอา บ่เป็นหยังมีหลายนออยู่1 2 3 4 5 6 7ครับจาก7ถ้าขึ้นมา ลำละหน่อก็เป็น14ถ้าขึ้นมาลำละ2หน่อก็20กรณีถ้าขึ้นมาอีกลำละ2หน่อก็21ลำนะฮะ หลุมนี้นะครับก็ขึ้นมา1 2 3 4 5 6 6หน่อนะครับ หลุมนี้ก็ขึ้นมา1 2 3 4 5 5หน่อนะครับ นี่อายุยังไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ย หลุมแรกที่ผมให้พี่น้องดูอ่ะคืออายุ1เดือน แต่อันเนี้ยประมาณ3อาทิตย์กว่านะฮะประมาณ3อาทิตย์เพราะว่าพวกนี้ปลูกห่างกันเป็นอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่าพี่เล่แกก็ไม่ค่อยว่างนะฮะ ช่วงนั้นผมไปออกบูธที่จังหวัดชลบุรีนะฮะหลุมนี้ก็2 4 5หลุมนี้ก็มี5หน่อนะครับ เอ้าหู้อีหยัง คือเป็นโพรงแบบนี้ หลุมนี้ก็มี โอ้หลุมนี้สวย1 2 3 4 5หน่อ หลุมนี้มี5หน่อเอาหู้อีหยัง หรือว่ารอยอ๋อ รอยดินมันซุด ดินมันซุด แล้วคือตรงนี้เป็นดินที่ถมใหม่นะครับ ดินที่ถมใหม่ มันเป็นหน้าแล้งมันจะเขาจะเป็นแตกขืบเพราะเอิญนี่ยังล่ะดินมันแตกระแหงนะฮะ พอมีน้ำหน่อย ดินก็ยุบลงไป หน่อนี้ได้1ไอ้กอนนี้ได้1 2 3 4 5 5หน่อนะครับ โอ้โหกอนี้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8กอนี้4ท่อนนะครับ4ท่อนได้8ได้8หน่อนะครับ8ต้น1 2 3 4 5 6 7เอ้า2 3 4 5 6 7 8ใช่ หลุมนี้ได้8หน่อนะครับนี่อายุไม่ถึงเดือนนะครับเนี่ย เพราะว่าหลุมแรกที่ให้พี่เล่ปลูกอยู่ฝั่งทางนู้นอ่ะ ครบเดือนหนึ่งวันนี้พอดีครับ ไม้เก่าไม้ใหม่ผมเก็บหมด มีความคิดว่าจะเอาไปตั้ง ทำ ตกแต่งร้านนะครับลายไม้มันก็สวยอยู่ด้วยล่ะ ถอดแบบลายไม้ เทปูน เอาไปทำอิฐบล็อกลายไม้ก็ได้ทำพื้น ทำบล็อกทำพื้น ทางเดินก็ได้ หรือจะทำเป็นลายไม้ไป ยาวๆได้อยู่เมตรหนึ่งเนี่ย ทำ บล็อกยาวเมตรหนึ่งเอาไปแปะตามรั้วเนี่ยครับ เหมือนไม้เชอร่าที่เราไปแปะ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 นะฮะ นี่ก็ทำได้ หลุมนี้ได้4ต้นครับผม หลุมนี้ได้1 2 3 4 5 6 7หลุมนี้ได้7ต้นนะครับโอ้ นี่อายุไม่ถึงเดือนนะครับถือว่าสวยนะครับเนี่ย นี่สุพรรณบุรี50นะครับนี่ ไม่ถึงเดือนนะครับโอ้จะทำเป็นคลิปสั้นๆ10 นาทีละ นี่นะครับกล้วยหอมกล้วยไข่ กล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้า กล้วยหอมเขียวอยู่ฝั่งนู้นครับโอ้ปีกล้วยไหม โอ้ สุดไป สุดแล้วแต่ยังไม่นั่นดีโอ้โห ปีกล้วย ปีนู้นสุดแล้วต้องไปเด็ด นี่นะครับ ดูอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี50แล้วก็แถมลุงกล้วยเลยครับถ้าเราหักปลีเขาออกแล้วนี่ พวกตีนตรงตีนเต่านี่เราเด็ดออกนะครับเพื่อที่จะให้พวกนี้เขาอุดมสมบูรณ์นะฮะเนี่ยฮะอย่างเงี้ย ถ้าเราเด็ดออกนะครับอย่างผมมาเจอเงี้ยผมก็เด็ดออก แล้วลูกเขาจะใหญ่ ลูกเขาจะใหญ่มากฮะอ้วนสมบูรณ์นะฮะ แต่ถ้าอยู่สูงๆก็ไปเด็ดไม่ได้หรอกครับแต่พูดถึงว่าเนี่ย ถ้าเราเอื้อมถึงเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเราเด็ดออก แล้วลูกเขาจะอวบ ลูกเขาจะใหญ่ขึ้นนะฮะ แต่ เครือขนาดนี้ลูกใหญ่อยู่แล้ว ครับผม นี่ ทอดมันปลีกล้วยนะครับ ทอดมันปลีกล้วยเดี๋ยวฝากไว้ก่อน นี่นะฮะ ได้2ปลี เมนูของผมเย็นนี้ก็คือทอดมันปลีกล้วย หรือต้มข่าไก่อย่างเงี้ยครับ ปลีกล้วยก็มีแคลเซียมสูงนะครับ ดูไอ้นี่สิ โอ้เคียงใหญ่อยู่ครับเครื่องนี้ก็3 4 5 6 7 8 9ประมาณ11 12หวีประมาณนี้นะครับ อันนี้ กล้วยหอมเขียวนะครับ เนี่ยครับกล้วยหอมเขียวมีอยู่2กอ2กอ มีหน่อขึ้นมารวมกันแล้ว 7-8 หน่อนะครับ ผมเตรียมไว้เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับ นี่เจอ เม็ดชวนชมนะครับ ชวนชมโชโขดนะครับนี่พันยักษ์ซาอุนะฮะ ขอให้ลูกหลานอยู่ดีไม่แห้งเด้อครับผม อ๋อเราต้องเอาเม็ด พันยักษ์ซาอุไปปลูก นี่แหละครับ หลุมนี้ได้1 2 3 4 5 5หน่อ ฮะ5หน่อหรือ5ต้น1 2 3 4อายุไม่ถึงเดือน นี่ก็ยังลำสดๆอยู่แต่ ไม่เห็นโผล่ ถ้าเราถมลึกเขาก็จะขึ้นช้านะครับขึ้นช้า อันนี้ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่สำคัญแล้วเพราะว่าพวกนี้ขึ้นมาแล้ว1 2 3 4 4หน่อนะครับ โอ้ กอนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8หน่อนะครับ กอนี้ได้8หน่อนะครับโอ้4ท่อนได้นี่4ท่อนได้8หน่อครับ หลุมนี้ก็ได้2 3 4 5 6 7หลุมนี้ได้7อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมายังไม่นานนะฮะ บานไม่รู้โรยเขาเกิดเองครับ นี่ผมปลูกผักไว้กินเองวันดีคืนดีก็ มาถอนหญ้าผักหอมเป ผักชีฝรั่งผักชีไปเรื่อย ต้นหอม หลุมนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 8 4ท่อนหลุมนี้ก็ถือว่าโอเคครับได้8หน่อ8ต้นนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับนี่ประมาณ3อาทิตย์กว่าๆครับ คือหลุมแรกนุ่น ก็พี่เล่ปลูกไว้เดือนหนึ่ง ครบวันนี้พอดีครับ นี่ก็กะเพราสงสัยจะเกิดเอง อันนี้ผมไม่ได้ปลูกอะไร แต่มีอันนี้เป็นดอกหญ้านะครับ เป็นต้นหญ้านะครับแต่ดอกเขาสวยมาก ดอกเขาจะประมาณนี้ฮะแต่จะสวยกว่านี้ดอกสีขาวมี เกสรสีเหลืองๆฮะ โอ้กอนี้ก็สวยอยู่ นี่ไม้เก่าไม้เก่าพวกนี้ผมซื้อมาเนี่ยศอกละ200เมตรละ400ท่อนละ1,000เศษ วางระเกะระกะไปหมด ก่อนนี้โอ้ถือว่าสวยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้ก็4ท่อน อันนั้นหญ้าใช่ อันนี้4ท่อนนะครับ4ท่อน8ข้อตาเขาได้8ต้นนะครับ สุพรรณบุรี50นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ถือว่าสวยครับโอ้10กว่านาทีแล้ว ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พวกเฮาสิปลูกอ้อยคั้นน้ำ ไปด้วยกันครับผมครับ นี่ผมยังไม่ได้เริ่มนะครับเนี่ยอันนี้คือแค่แบบ แค่ทดสอบถ้าจะว่าทดสอบมันก็ไม่ใช่จริงๆอ่ะ นานมาแล้ว ผมก็เคยไปปลูกอ้อยแล้วก่อนที่ ผมจะมาอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยผมชอบปลูกต้นไม้ไม้ใบไม้ดอกไม้ประดับแล้วผมมีความสุข แล้วถึงณวันนี้เนี่ยผมอยากทำในสิ่งที่ผม ทำแล้วมีความสุข ครับผม ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ผมตั้งเป้าว่า1ไร่1ล้านนะครับ1ไร่1ล้าน คอยติดตามชมต่อไปนะครับกับขอบพระคุณหลายๆครับ